แน่นายไปไปเล่นบอลกัน ไม่ไป แล้วแต่ กินเหล้าไหมน้อง ทำไมน้องจานตัว
อ่ะเรียนรู้เรื่องอบายมุขกันไปแล้ว ใบงานที่ให้ไปนะคะ ก็ไปทำให้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเภท อบายมุขต่างๆ ที่นักเรียนตอบกันนะคะ ช่วยกันตอบเมื่อสักครู่นี้ มีอะไรบ้างนักเรียนเขียนมาเลย เขียนเป็น mind mapping เลยนะคะ แล้วเอามาส่งคุณครูในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้วาดรูปภาพประกอบมาด้วยนะคะค่ะ
โอ้ยรำคาญอะไร
แม่ หนูหิวข้าว
โอ้ยอย่ามากวนใจฉัน กำลังนี่กำลังเสียไพ่เลยนะเนี่ย อืม
แม่แม่
อะไร อะไร
หนูหิวข้าว
โอ้ยตังค์นี่ไม่ค่อยมีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวว่าแล้วเหล้าหมดไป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 ซื้อเหล้าไปมาให้แม่สักขวดไปไปติดร้านไว้นะ ยังไม่มีตังค์จ่ายหรอกไปเอาเหล้ามาก่อนข้าวไว้ทีหลัง เอาเร็วเร็วเร็วให้ไวให้ไวเร็ว
อ้าวหนูทำไมไม่กลับบ้านล่ะ อ้าวทำไมหนูยังไม่กลับบ้านล่ะลูก
ครูครับ ผมไม่อยากกลับบ้าน ผมไม่อยากกลับไปเจอพ่อกินเหล้าแม่เล่นไพ่ ผมไม่ชอบ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ถึงพ่อจะกินเหล้าแม่จะเล่นไพ่ก็ไม่เป็นไร มันอยู่ที่ตัวเรา
เราเลือกได้เหรอครับ
เลือกได้สิ เลือกสิ่งที่เราอยากจะเป็นได้นะ
เลือกในสิ่งที่อยากจะเป็น เลือกที่จะเป็นนักดนตรี เลือกที่จะเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ เลือกที่จะเป็นนักพูดที่ดี เลือกที่จะเป็นผู้นำ เลือกที่จะอยู่อย่างพอเพียง เลือกที่จะเป็นนักประดิษฐ์ เลือกที่จะเป็นผู้นำทางศาสนา เลือกที่จะเป็นนักสำรวจ เลือกที่จะเป็นศิลปิน เลือกที่จะให้ความรู้ผู้อื่น เลือกที่จะไม่เสพอบายมุข เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง โรงเรียนคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้